เอางี้พี่เกอร์พี่เกอร์จะดมกลิ่นปากมาพี่ไหม
ตายสามแตก มาครับผม มาครับมาครับมาครับ รอบนี้เล่นเป็น SSR นะ มามา
ไม่มือเหรอวะ
ยังยิงยังตายยากพวกมึง
ไม่เหรอ
กล้ามาเลยเหรอพี่
ไอ้สัตว์ สามเมตรกูยังยิงไม่ตายเลย
ตาย
เหี้ยไก่ไม่เก็บปืนตายเลย
แม่อยู่ในกำแพงก็หวานเจี๊ยบ
ตายไปเลยพี่เกอร์
ตายแต่ของกูกากูโดนอีกแก
ไอ้พี่โดนนั่นแหละ
สามเมตรผมโดนสวนจุดเลือดตาย
ไอ้สัตว์ที่แม่ของกูควร
โอ้พี่จัง
ไว้ก่อน
แต่ไม่ได้เลยโอ้ยฟังเหี้ยเลิกเล่นเลย
โ
อ้ย
เยอะไป
เหนื่อยเหี้ยจริงๆอ่ะไล่ยิงเลยเท้าของไล่ยิง
โลของพ่อไก่สัตว์โดนเยอะมือพูดเลยนะ
ตัวอะไร
แค่กูดูนายเยอะใครเก็บของบ้างไอ้สัตว์
พวกมึงมารวมดิ
เฮ้ยสามสองตัว
ควายที่เหลือ
เออเป็นเหี้ยอะไรอ่ะหักแหกตาไม่ดิแหกตาก็แหกปาก
ไอ้เหี้ยไอ้ดำไอ้ดำมึงดูดูชื่อดิเพื่อนอยู่ไหนไอ้ดำมึงมาดิ
ไอ้ตีไป
ไอ้ดำขาดไอ้ดำ
เข้ามาเย็นจริงเข้ามาทำเองขอเข้ามาโอ้ยเยี่ยแม่งมาจริง
เกินไปเปล่าวะไอ้บาร์บี้
อยู่หาพ่อ
พี่พี่พี่จังครับสองสามเมตรแล้วพอพี่เอเออาร์ยิงไม่ตายพี่ถึกเกิน
<laughs>
ตายตายเดนาก็ตายเดนาก็ตาย
ตายตายพ่อมึงไม่มาสักที
อย่าให้ผมต้องพูดโค้ดลับนะพี่โค้ดลับพี่พูดปุ๊บคุยหลังมาเป็นร้อยพี่เงียบเลยนะ
ผมจำไม่ได้ไหวเนี่ยเขามีคูดาเมจหรือเปล่า สัตว์ลงเลย
โดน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 
โอ้ที่อะไรสวนนี่เนี่ยตาย เนี่ย
เอ๊ะ
เฮีย
โดดหัวมงมาเนี่ยตายแน่พี่ตายแน่ติดทีก็สิบแล้วตายกูตกกูตกโดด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 มืดมืดมืด
แน่หลายรอบละ
พี่จังรอพี่จังรอพี่จังเลยพี่จังพี่จังพี่จัง
ชั้นสี่ปะ
ไปกูไหว้สัตว์
อย่าเปิดล็อกยิงนะไม่เอานะ
ไหว้สัตว์โอ้ย ใจผมเยี่ยผมใจกูวาย ใจโดนปุ๊บ เออ
เอเดอาร์เอเดอาร์
ไอ้บาร์บี้มาดิ
โอ้ยพ่อไงสัตว์โดนลูก
ได้บาร์บี้ปากห้อย
ที่โหดเลยยิงกับที่ไก่เนี่ยที่สองเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเขาว่าได้ยิงเขาเออาร์สามเอ็มาได้ยิงที่กูเนี่ย
เว้ยกูโดนไล่อยู่
แก๊งยิงรอรวบ
ไว้มาดิหัวโผล่มาดิหัวโผล่มาดิ
มันมีแก๊งรอรวบอยู่
อ๋อมันมาแล้วมันมาแล้วพวกมันบวกกันแล้ว
นี่แล้วมือที่สามแล้วมักกิน
นี่สองยี่สองยี่ตัวหลังเนี่ยไม่ได้ยิง
เอาเหี้ยสัตว์เอาสัตว์
ตัวนี้น่ะตัวนี้น่ะ
ไอ้เราเก็บของมาดิไปเลยเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปข้างล่างเลย
ถอย
ไล่สุดไล่สุดนักเลงนักเลงไล่สุดโอ้กูนักเลงขอโทษว่ะ
มันชิบเป่งเลยวะ
ตายโอ้ยแม่งยิงเอ้ย
หลับเลยว่ะ
ลงมาเหี้ยลงมาเจอเสือเจอ
ตัวหัวสองเอสหาแรกตัวหัวหัวสองเอสหาแรกตัว
หนีป่าจระเข้เลยสัตว์เลย
หัวหัวสองเอสหาแรกตัว
นี่ไง
ไหนเจอศัตรูไอ้เหี้ย
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเพื่อนชั้นหนึ่ง
แต่มันอยู่ชั้นสามหมดเลยเนี่ยชั้นสี่แล้วตอนนี้ชั้นห้าอะไรเนี่ย
ชั้นไหนเนี่ย
อ่ะสามเมตรตายสามเมตรตายอุ้ย
เอาบาร์เอาเฮียบาร์บี้ดิ
รออิ่มรออิ่มรออิ่มรอดูรอดูเอามีไหมสัตว์ดูก่อน
รวมพ่อมึงขึ้นไปเลยขึ้นไปดิขึ้นไปเลยไปดิ
บันไดกลาง
โอ้มันวิ่งผ่านไปผ่านมา
บันไดกลาง
รอนานนะ
พี่ครับพี่ครับพี่ที่ไหนครับพี่
รอเป็นวันแล้วมึงตาย
ที่ไหนครับพี่ชาย
เอาเฮียบาร์บี้ตายปะไอ้บาร์บี้ตาย
ที่ไหนครับพี่
บาร์บี้
พี่ครับพี่ชาย
สัตว์
หาตี้ครับตอนนี้เจอหาตี้หาตี้
ก่อนเลยที่ยิงกูยิงโดนได้ไงวะยิงมองเอากำแพงเหรอ
เอาเฮีย
กดไว้เพื่อนกดไว้กดดีกดดีกดดี
ไม่ไม่มึงเข้ามาแล้วไม่ต้องเลยยิง
พี่ครับพี่
หาตี้
ปาดปาด อุ้ย
ที่ไหนที่ไหน
โดดเข้าหลังได้ไหม
ทำไมชื่อชื่อโหดเลยอ่ะไม่ได้ไม่ได้โหดหรอก
อืม ตาย มันจัดเลย
หัวสองเอ็นหาแรกตัวหัวสองเอ็นหาแรกตัว
สองเอ็ครับพี่พี่ใช้โปรโดดสูงพี่ทำไมพี่โดด
ของหมดแล้วของเลยดิ
ผมว่าตี้มีแต่คนรู้ว่าเย้
มีปืนสองเอส
มันจัดเลย
จำได้นะครับเมื่อวาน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 นี่
มีปืนสองเอสหาแรกตัวมีปืนสองเอสหาแรกตัว
เออพี่เอาเอสอาร์มาผมจะเลือกซ้ายหรอ
มีปืนสองเอสหาแรกตัวมีปืนสองเอสหาแรกตัว
พี่ตรงๆเลยว่า
โอ้ใครจะไหวอ่ะ
เอสอาร์มาผมจะเล่นได้เหรอ
มีปืนสองเอสหาแรกตัว
เอางี้เดี๋ยวผมผมผมรอแล้วพี่บวกกับตี้พวกอาร์พีแล้วกันพวกตี้ตี้ตี้นงพี่บวกกับตี้นงไว้พี่บวกกับตี้นงไว้ผม
โอ้
จำจำได้ว่าเมื่อวานแม่งเก็บบ้าน
เบื่อเบื่อเบื่อ
มันจัดเลยนะคอนโด
เอางี้ถ้าเล่นนี้พี่ที่ประเทศเราเซ็ตพวกผมเป็นคนละเซ็ตเลยดีกว่าจบโหไล่ยิงกันขนาดนี้เย็ดเทศสู้แทบไม่ได้เลยงั้นที่ออกไปเล่นกันสองคนพอสู้ได้อยู่ไม่รู้เล่นอะไรไม่รู้
อุ้ยเอเดแตก
เล่นเกมหรือเล่นโรบอกอยู่ก็ไม่รู้เรียน
ตายตายไม่หยุดเลย
เจอเจอขอของเลยเจอ
ไอ้กระตุ้นครับแต่ไม่ไหวแล้ว
ไม่แต่ใจผมสู้นะ วันแรกเลย
มึงมึงมึงนักเสือก
แล้วเด็กเอ็นอาร์เด็กนั้นเด็กนั้นเอ็นอาร์ด้วย
ให้ของเลยเหรอเฮ้ยมาเลยมาเลยสัตว์
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ฮัลโหล
เดี๋ยวเราไอ้นี่
พี่พี่เจ้าของของของให้เราผมว่าได้ผมไม่ไหวแล้วแพ้เสียไม่ได้ก้าวป่ะพี่ไม่ไหวแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ตายวะยิงคนดอก
เอ้ยพี่สวนดิดำสวนดิดำสวนดิ
ไอ้สัตว์รอ
ดำสวนดิกูเล่นบวกกูเล่นบวกอยู่
ถ้ามึงพี่เจอจะแตกนะพี่เจอจะแตก
เออพี่เอ็กซ์เอ็กซ์
เอาว่ะสัตว์แม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเออาร์คือละหนึ่งคน
ไปไว้
ระหว่างระหว่างมิเตอร์ใครไม่รู้เหี้ยจะไหวหรือเปล่า
เข้าหลัง
พี่ชายพี่ชายอ่ะควรออกที่มาแบบไปอยู่กับผม
ตาย
พวกผมพี่รวบสองเลย
เสื้อเปียกทั้งหมด
ฮัลโหลแล้วแล้วที่ที่ที่พวกคุณไม่ใช่หรอที่ไก่ไอ้ที่ไก่ที่คาเฟ่ไม่ใช่หรอ
มันจัดเลยนะ
ไว้ไว้ชีวิตผมเลยไว้ชีวิตผมเลย
ไม่ ไว้ชีวิตว่าพี่อย่าไปไว้ชีวิตฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยที่มันล่ามันโง่พี่
โอ้โห
สี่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 
มันจัดเลยมันจัดเลย
พี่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 ไก่ไก่ตรงนี้ตรงนี้พี่พี่ฮัลโหลตามมาพี่
ตรงไหนวะตรงไหนวะตอนนี้เดี๋ยวปาพาดก่อน
เกอร์เกอร์เกอร์
เออพี่เจเดนบ้าง
ไอ้
เจเดนบ้าง
นี่
บอกให้
ตรงข้ามของแข็งจัดเลยว่ะ
ชอบหน้าแล้วด้วยบอกว่ามันอยู่ชั้นข้างล่างเมื่อกี้ที่จะโดดไปยิงไปยิงพวกผมอยู่นั่นแหละไม่ค่อยเต็มเลยว่ะ
นอนนอนนอน
คนไม่ได้บวกก็หมดตัวจะ
เออเหี้ย
ร้องไห้ไอ้เหี้ย
มันไม่ไม่มีที่เล่นยากที่หายเลย
พี่จะตัดได้หรอโอ้โหเจ้าบุญตาจัดมาดิ
บุญตาจัด
มาใคร
เหี้ยเกิดเกิดมาชาตินี้จะคุ้มแล้วแหละแค่นั้นแหละ
มันจัดเลย
ดูถามแม่
เอาเอ้ยเอาเอามาพี่ดีกว่า
ไอ้
พ่อตาย
ไอ้บาร์บี้อยู่นี่นะสะพานนะสะพานนะ
เดินพรเถอะโยมเอ้ยสัตว์เอ้ยเรารู้ไงที่หลังวะ
ไอ้บาบี้กูช่วยอยู่บาบี้กูช่วยอยู่ตัวหลัง
บาร์บี้ดิบาร์บี้มาบาร์บี้หัวเรือไป
บาร์บี้หัวเรือ
บาบี้เราเรียกว่านำบาบี้เราเรียกว่านำบาบี้เต็มที่เลย
หาจัดเลยเหี้ยบาร์บี้หัวเรือ
มันเล็งกูแล้วไอ้สัตว์เย็ดแม่
บาบี้สวัสดีบาบี้สวัสดีไอ้ยี่หมีอ่ะลูก
โอ้ยไอ้เหี้ยมาเป็นชั่วโมงเลย
วันไหวดีวะวันไหวในคิดเลยยิงส่วนที่สองเอสเองสองเอสเองบาร์บี้สองเอสเนี่ย
โอ้ยกูไม่ได้ห่วงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะไอ้เหี้ยแม่ง
โอ้ใครเอามอมึงโบไม่มี
บาร์บี้บาร์บี้
เป็นจิโก้อะ
บาบี้บาบี้บาบี้
บาร์บี้จิโก้บาร์บี้จิโก้
มึงเป็นหัวเรือไปมึงเป็นหัวเรือไปนะ
ขึ้นมาน้องชายพี่
อ๋อ
หัวเรือไป
หัวเรือบาร์บี้เหรอหัวเรือบาร์บี้
บาร์บี้เล่นไม่ค่อยเล่นเล่นโง่
โอ้บาบี้กูแบบขึ้นมามึงวิ่งไปไหนอ่ะ เมื่อกี้ยิงฟรีเมื่อกี้ได้แล้ว
เต็มนะเว้ย ที่บ้านพี่มันดูเหมือนคนไม่เต็มนะเหี้ยซ้ายไปขวาแม่งเหี้ย
ยิงเฮ้ยมันก็อยู่ตรงนี้มึงทำอะไรอ่ะยิงใครอ่ะยิงลมเหรอ
หัวเรือบาร์บี้เหรอหัวเรือบาร์บี้เหรอ
พี่เกอร์เขาก็อยู่นู่นนะมันโง่หรือเปล่ามาตึก
ก็ใช่ไงกูหาพี่เกอร์ไม่เจอไงกูเลยไม่ไปเนี่ย
มันวิ่งเต็มมาเอ้ยเกอร์ไปแล้วเกอร์เกอร์ไปแล้วเกอร์ลงชั้นชั้นสอง
ไม่ได้หาพี่เกอร์ไม่ได้หรอกไอ้กลัวพี่เกอร์ยิงไอ้ควาย
ไปเว้ย
เหี้ยอะไรกูหาเขาว่าเขาหายไปเดี๋ยวเขาไม่รู้กลัวทำไง
แค่คุณเอาสามให้ผมเซตหนึ่งอ่ะทำได้กำไรมันก็
เป็นที่อะไรมึงเล่นซ่อนแอบเหรอไอ้สัตว์
มันผมตัว
แม่มันมาเป็นฝูงเลยเหี้ยมันมาตัวเดียวนะสองสามตัวพอทนนี่นี่มาเป็นฝูงเลย
อีแรงลงอ่ะมาทีเหมือนอีแรงลงอ่ะ
เอ้า
จัด
เอาพี่เอาดิมาพี่สวน
ไอ้เหี้ยมา
เอาพี่เก็บไปไปสามไม่ได้ไปเขาไม่เล่นแต่ปะ
เหี้ยแม่ตาม
พวกตัว
ไปบาร์บี้ไม่เล่นก็เก็บไปบาร์บี้ก็เก็บไป
หน้า
ขอปืนห้าสิบไอ้เหี้ยนึกว่าปืน เอส เอส อาร์
เที่ยวคนตาบอดไอ้สัตว์
หน้าหีมึงอ่ะควยพูดถึงไม่ได้สัตว์แม่
เชี่ย
ไป
ไป
มึงฟังนะพวกกูเอาเซตมาช่วยมึงนะแต่ถ้ามึงวิ่งหนีนะเดี๋ยวกู
มานี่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 
แล้วจะช่วย
กูแชร์ลูกลูกเมียมึง
หายมาเห็นมากูเอาสามเมตรขึ้นแล้วมากูเอาสามพวกคนสามเมตรมาช่วยแล้วเนี่ยถ้ามึงวิ่งโดนแน่
มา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 เพื่อนเรียกเพื่อนเรียก
ฟังหน่อยดิ
วาววาวเซตเอสอาร์ด้วย
แม่มันเยอะ
สวนดิสวนดิ
สวนดิสวนดิสวนดิ
บาร์บี้สวน
<laughs> จะไปไหนไอ้สัตว์
สวนก่อน
เยอะจังเลย
จะงอแงไหมวะเว้ย
บาร์บี้มึงสวนดิ
ไอ้บาร์บี้มันฟรีมันจะสวนได้ไง
ไอ้เหี้ยนักแข่งวิ่งวะบาร์บี้อ่ะ
ไอ้สัตว์มึงแน่จริงมาสอง
โอ้บาร์บี้ไม่สวนเลยวะไอ้เหี้ย
ยี่นี่มาแล้วก็ทับเลยเหี้ย
แม่งไปไหนหมดแล้ววะ
ตัวตึกนี้แค่ว่า
โอ้ยเหี้ยแม่ง
เชี่ยโคตรมัน
ไอ้เหี้ยช่วยคนทำคลิปเลย
ตัวโป้ไก่เหี้ยอะไรวะ
อ๋ออยู่ตึกอยู่อยู่บันไดแดง อืม เสียงมันออกทางซ้ายอยู่ไหน อยู่บันไดแดงอยู่บันไดแดง
หายเหี้ย
สวนพี่เขาเต็ม
เลขอะเลขอะ
ไม่ที่แล้ว
เทพเล่นแอบนะครับพี่ตุ๊ดเล่นแอบครับพี่ตุ๊ดเล่นแอบ
เดี๋ยวยิง
ไม่ไม่กูอยากรู้ว่าพี่เกอร์หายไปไหนเหี้ย
เป็นห้องเอาเดี๋ยวดิไม่ได้ดิไม่มันเยอะกว่าคนเยอะกว่าเลย
มาดิ
เออเห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะบอกว่าอยู่ด้วยกันยังไงมันก็ไหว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 บาร์บี้
อะไรต้องเล่นหลังเดียว
ไอ้พวกขับบีต้องเข้าหลังที่อะไรนะเป็นสล็อตเปล่า
ไอ้ที่เล็กที่แตก
เรื่องช้าไอ้สัตว์สมองไม่เต็มหรอ
โดน ได้ปืนป่าวะ ไปไป มาจุราช
เฮ้ยยิงกูไหมตีกูด้วย
มาเล่นกูไอ้สัตว์ มันเลงกูไอ้เหี้ยมันเลงกู
ชิมาจุราช
เลขยี่แปด สี่บักสี่บัก
ชิมาจุราชมันจะไปไหน
แปดยี่แปด
เชี่ย
ยี่แปด
ชิมาจุราชวิ่งไวจัด ไอ้เหี้ยมาจุราชวิ่งไวจัดเลย
สองแปดสองหนึ่ง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยบาร์บี้มันจะยิงหรือมันจะวิ่งวะ
โอ้มึงมึงเล่นคุ้มจัดเลยเล่นทั้งชีวิตเลย
อ๋อเหี้ยอะไรเรา
วิ่งหนีอย่างเดียวอ่ะไปดิพวกรอตามอยู่มาดิมา
พ่อพ่อพ่อไอ้สัตว์แม่มันเล็งแต่กูไม่ได้มึง
มามาดิมาดิบาร์บี้โอ้
ตาย
ฮัลโหลครับพี่พี่สองเอครับพี่ไปยิงตี้ไอ้เหี้ยนู่นเหรอครับอย่าไปยิงพวกผมเลย ขอแล้วพี่เป็นโรคจิตไปเลย ยิงหน้าผมผมอ่ะหัวร้อนนะเนี่ย
ไล่ยิงพวกผมเว้ยไอ้พวกเนี่ย
ผมจะร้องไห้
กูไล่ยิงหมดละ
พี่ยิงกับผมเนี่ย
โอ้เซ็ตก็ไม่มีนะเซ็ตก็ไม่มีนะ
แล้วตอนแรกยิงพวกไก่
เออพี่พี่รู้ไหมว่าสองเอแต่มันเป็นละสิบห้าบาท
พี่รู้ไหมว่าของมันมีราคานะพี่
มันไม่ได้ไม่มีราคานะพี่ที่มานั่งยิงอ่ะพี่บางทีอ่ะคนเรามันก็น้อยใจ
ร้องไห้โดนยิงจะร้องไห้
ผมน้อยใจจัดเลย
ไม่ครับทุกคนทุกคนในเซิร์ฟยี่สิบเก้าคนไปกดอันฟอร์ช่องสองเอนะครับทุกคน
อันฟอร์สองเอ็ก
ไม่เขาไล่ยิงอย่างนี้แหละ
แล้วผมจะคิดว่า
มันเว้ย
ใจผู้ช่วยผู้ช่วยผมให้พิกเกอร์มายิงแล้วก็ไม่กดใจผมจะโดน
เอางี้พี่เกอร์พี่เกอร์จะดมกลิ่นปากบาร์บี้ไหม
ไอ้ที่บาร์บี้มันไล่ยิงเลยยิงตามมา
ตาม
ตายสามเอแตก
มามามา
เหี้ยสามเอแตกยืนเอ๋อยืนเอ๋อแตกเลย เหี้ยสามเอสยืนเอ๋อแตกเลย
แตกอ่ะ
เนี่ยสองเอเนี่ย สองเอเนี่ยเราเหี้ยอะไรอ่ะ
บ้านกูไม่เรียกว่าโผล่
มันซุปเปอร์ควายจริงๆเลย
บ้านกู
เฮ้ยคุยอะไรอ่ะขอแล้วปืนได้ป่ะเพื่อน
ขนาดนี้มึงรู้ไหมก็เพื่ออะไร
อ่ะโหลแล้วปืนได้ไหม
เออควายถามมันตัดหน้ากู
ไอ้โหลแล้วปืนได้ไหม โหลแล้วปืนสั่นได้ไหม เอาสองเอสกี่เพชรอ่ะเอาไหม
ฮัลโหลพี่สองเอผมถามจริงหน่อยพี่ผมผมยิงพี่เข้าบ้างๆผมถามจริงนะคำถามจากใจ
พี่วิ่งคิวจัดเลยพี่วิ่งคิวจัดเลยโอ้ยบาร์บี้อะไรบาร์บี้
วิ่งเหี้ยอะไรเขาไหน
วิ่งอีกแล้ว
หน้ามึงเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยดิ
นี่มันจะหนีทำไมวะ
เอาดิ
แปดตัวพ่อมึงไง เว้ยเหี้ยอะไรวะ
ที่สวนนี่ที่สวนนี่
ตาย
พยายามสวนอยู่หา
เกมหัวกูเกมวะ เกมทุบหัววะเกมไม่มีหัวใส่เกมทุบหัววะ
เฮ้ยมึงยิงฟรีดิไอ้เหี้ยยิงกูก่อนขอโทษขอโทษ
เฮ้ยนี่ตีกูมาเนี่ย
พี่เกอร์หายแล้วดิพี่เกอร์
ตอนฟรีไฟเล่นเล่นเอเอสอาร์อยู่ห้องหลังอะยืน
เอางี้เหรอพี่ผมพอผมพอ
เอาคอมพีไฟมาเล่นเดดอาร์อยู่ห้องหลังใช่ไหม โอเคโอเค
ไม่เล่นแล้วเบื่อไอ้บาร์บี้มึงยิงหน่อยดิ
จะตายจริงจะตายจริง
บาร์บี้มึงยิงหน่อยดิ
ยิงพ่อมึงไอ้
ไอ้เหี้ยบาร์บี้มันเป็นนักวิ่งจริง
อ้าวสองเอ็ก
ไอ้เหี้ยไม่
สองเอ็กนะสองเอ็กนะสองเอ็กสองเอ็กนะตอนนี้มึงจริง เขาไล่ยิงโกรธจะตาย
อ่ามีบางอย่างที่จะเก็บไว้ในใจ
เกือบตาย
ในใจในใจอยากให้บาร์บี้
เหี้ยร้องร้องเพลงโคตรเด็กสองขวบ
เก็บไป
ไม่โตอ่ะ ไอ้ยิงลูกใหม่วะไอ้เหี้ยเรือ
ห้องนั้นมีของ
เออถ้ามึงไม่ได้เดี๋ยวกูจะจับเมียมาคืนนะถ้ามึงไม่ขึ้นอ่ะมึงไม่ขึ้นจับแน่แหละเมีย
ยิงโล่เรือจัด
มึงหลุดออกไปในกลุ่มคนหูเสีย
อ่าไอ้บาร์บี้เดี๋ยวเดี๋ยวกูนั่งไปตั้งโปรไฟล์ให้บาร์บี้
ไหนอ่ะ
นายมึงนั่งปากห้อยเหี้ยนั่ง
ปากปากว่า
สวนนี่สวนนี่จอนสวนนี่จอน
ดูดีก็ไม่เอาสัตว์แค่ลูกอยู่หน้าหนี บอกเธอนานๆบอกเธอไหม พอมีง่ายเรา
ไม่ไอ้บาร์บี้ไปไหนไอ้บาร์บี้ไปไหน
จะตายจะตายจะตาย
ยืนร้องเพลง
ไม่มีทางที่พวกมันจะพอเออ
เมียสัตว์เมียมาหน้าปาก
มาดิ
มีกันเองหาพ่อมึงเหรอไม่ยิงเหรอเล็กวะ
ยิงใครวะเนี่ย
ดู
ไอ้เหี้ยนี่เขาสติไม่ดีนะเว้ยมายิงกันเองเนี่ย
เออพ่อแม่มึงไม่เป็นเนี่ย
โอ้โหเหี้ย
ตายสองเอส
โอ้แจ็คเขาตายอีกแล้วตัวแจกของเลย ไอ้เหี้ยพี่กูมีแต่มึนๆไม่เหี้ยเบื่อว่ะไม่เล่นแล้ว
มันจัดเลย
มึงได้ตัว
ไอ้บาร์บี้วิ่งอ้อมโลกรอบที่ร้อยอ่ะไอ้บาร์บี้โอ้โหสุดยอดนะวิ่งมาราธอน
เอางี้นะสมมติบาร์บี้ขึ้นเดี๋ยวกูยอมมานั่งซื้อบัตรต่อเกมมาเล่นกับมึงเลยบาร์บี้
ว่าว่า
ถ้ามึงขึ้นอ่ะ อันนี้ไม่โดดลงอ่ะเดี๋ยวกูซื้อบัตรต่อเกมมาเล่นกับมึง
ไหนนะ
เว้ยเหี้ยแม่งกลับบ้านแล้วกูเบื่อว่ะเซิร์ฟเหี้ยอะไรก็ไม่รู้บาร์บี้
แต่เขาจะ ทำไมวะ
สตรีมเมอร์ก็มีแต่
ดูบาร์บี้
เพื่อนอย่างเงี้ยเบื่อแบบ
เออพอเย็นแม่งอะไร
นัดร้านเกมชั่วโมงเท่าไหร่นะ
โมงยี่สิบบาทครับ อย่างนี้ปะเต้า
ฮัลโหล เออไอ เอ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอะไรอะไรสไปเดอร์แมนอะไร
จัดวันนี้พวกกูขอมีหน้าที่ในหน่วย เค เอฟ ซี กัน
เออไอ้หน้าหิวเมื่อวานกูบวกกันไปเต็มที่แล้วเมื่อวานกูบวกไปแล้ววันนี้ขอนั่งดูแล้วกันนะ
พวกกูขอนั่งดูนะ ขอเป็น เค เอฟ ซี นะ
กูเล่นมั่งกูเล่นมั่งไอ้เหี้ยนี่ดู
ยิงต่อดิแม่มึงต้องยิงต่อ
เอสเอ็นอาร์
ไม่แบ่งเลยเหี้ย
ไปแล้ววะ เฮ้ยดาไปไหนแล้ววะ
สองเอ็กมาดิสองเอ็กมาดิสองเอ็กมา สองเอ็กมาดิส่วนนี้ส่วนนี้สองเอ็กสวยเม็ดละสองเม็ดละสองเม็ดละสอง
เอาดิเออเอาดิเอาดิเริ่มบ้า
ปิดห้อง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 
อยู่กระทืบอยู่กระทืบ
เอาห้าสิบปิดห้อง
ไอ้เหี้ยปิดปิดกันเต็มแล้วนะไอ้เหี้ย
กูชอบไปมาที่ลาบว่ะไอ้เหี้ยเอาห้าสิบ
เหี้ยมันจุฬาเป็นลูก
ไ
ไอ้คำนี้ไฟกินนม
ปิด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 
อีน้องนี่น้องมึงมาช่วยดิน้องมาช่วยดิน้อง
ด่ากูเหรอ อีนง
มาปิดห้องเลย
มาจุฬาเป็นโง่กว่าอยู่มึงตอบ
พี่เป็นไรอ่ะ
ขานรับกูดิ
เฮ้ย
นงขานรับกูดินงแก
กินทีพรสวรรค์
นมแม่นมแม่คำมีไฟไอ้เหี้ย
ไว้ไว้เรากูเป็นฝ่ายดูพอแล้วที่
กูขอเปิดเผยนะหน้าที่สาธารณชนเลย
กูไม่ลงหรอกกูอ่ะไอ้เหี้ยโคตรโหดเมน
มีคนเล่น เอ เอส อาร์
ออฟหรือเมียไอ้เหี้ย
โอ้สองเอ็กสองเอ็กระเบิดของแจกได้ไหมพี่พวกพี่โหดจัดเลยสองเอ็กผมไม่เคยเจอที่ไหนพี่โหดเท่านี้มาก่อนคลิปแรกเลย
เออมึงตายไง
โอ้ตั้งแต่พี่เล่นน้ำจิ้มมาเนี่ย
ถ้าสมมติถ้าสมมติทีมงานเมื่อวานผมอยู่พี่ไม่ได้วิ่งเล่นถึงทุกวันนี้หรอกผมมอง
เฉย
ไม่ถ้าผมของนี้อ่ะ
น่าจะหลับตั้งแต่เปิดคลิปอะพี่ ถ้าเมื่อวานทีมงานผมอยู่
โอ้เอางี้พี่ยืนนิ่งให้ผมยิงได้ไหมพี่
อืมผมว่าติดกระทงกับคนอย่างพี่นะเหมือนกัน
พี่พี่สองเอ็กไม่เหนื่อยเหรอพี่แตกแตกให้บ้างพี่สองเอ็กแตกให้บ้างพี่แตกให้บ้าง
เออพี่ยืนนิ่งๆว่าเหนื่อยเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหมพี่เกียจเหนื่อยพี่ต้องตัดพี่เสียเวลาของพี่ว่า
เหนื่อยไหมพี่ เออพี่เล่นยาวไปพี่เล่นนั่งตัดเสียเวลานะยอมแตกเลยพี่โอ้โหชื่อสองเอ็กชื่อเอ็กขึ้นไปดูอะไรเนี่ย
อาจจะเต็กเทพกูไม่เห็นยิงสองเอ็กเลยเยี่ยมงจี้กันวะเนี่ย
โอ้ย
โอ้ถ้ามึงจี้กันก็เอาเฮ้ยเล่นเล่นเกมเยี่ยมเลยนั่งเล่นเกมปลูกผักกัน
เอด้าได้แล้วดิเอด้าเฮ้ย
ไอ้ไอ้สเต็ปเทพเฮ้ยใช่
ไอ้ดิอีน้องอีน้องเนี่ยมึงอีน้องนี่
อยากบอกเธอนานๆบอกเธอได้ไหมพอมีเวลา
อีน้องมาตายอีน้องมาตายดิ
วันนี้แหละพวกกูจะเป็นห้าสิบไอ้เหี้ยห้าสิบจากวงการ
ไปไหนแล้ววะ
ต่ออะไรเนี่ยพี่
เอสอาร์ที่กูไล่ไปไหนแล้ววะ
โอเคโอเคโอเคไม่ตีไม่รู้แกไม่ยิงงานโนยูไม่ยิงงานไม่ยิงงานโอเคโอเคไม่ยิงงานไม่ยิงงานไม่ยิง
ยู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 มันมันหนี
ส่วน
งามนู้
เอาดิเอาดิยิงเลยยิงเลยยิงเลยสัตว์ยิงเลยยิงเลยเนี่ยเขาเผื่อแล้วเขาเผื่อแล้วแล้วเขาเผื่อแล้วที่เขาหาเนี่ย
ฮะ
ดูสัตว์ไอ้ผมยิงได้ยิงเขาตาย
เออเอาไปเถอะมันไม่อยู่แล้ว
ล่ำไรแล้วล่ำไรแล้วเริ่มว่าเริ่มล่ำไรเกินไปแล้วสองกูเล่นสองเลย
พวกไอ้คำมีไฟพวกไอ้คำมีไฟทำไมรวบไม่โหดเลยครับพอไม่มีไอพิษอยู่รวบไม่โหดเลยคืออะไร
เริ่มโง่เลยมองโง่เลย
เออมีตั้งสองสามคนไอ้เหี้ยโดนมอง
แตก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 
ไอ้บาร์บี้มึงเล่นอะไรตอนนี้ไอ้บาร์บี้โอ้เอ็นบวก
เล่น
สามเอสไม่ให้กูลวกทีวะ
ไอ้บาร์บี้โอ้ยบาร์บี้จับสามเอพอเป็นพิธีเหี้ยแล้วก็เปลี่ยน
ถูกต้องน้องไอ้เหี้ยอยู่ทำเหี้ยสัตว์เหี้ยชิบหาย
กลัว
กลัวหรอ
มันไม่ได้ใจมึงมันไม่ถึงอะบาร์บี้
สัตว์กลัวไอ้ เอา
ใจมึงมันไม่ได้เลยบาร์บี้
เอาใส่ไปเล่นกูดิ
พวกกู
ตายไปแล้วครับ
กี่รอบแล้ว
ตายห่าแล้วเย็น
โฟนี่กูเสียกูเสียไปสองสองร้อยแล้วโฟนี่
เก่งมากน้อง
เสียไปสองร้อยแล้วบาร์บี้
ถูกต้องน้อง ตาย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 
ไปไปไป
ไปไปไป
เฮ้ยยิงใครดีวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่เกอร์ส่วนวัดกูไม่ไหวพี่เกอร์วัดกูไม่ไหวไอ้เหี้ยเขาเดินเล่นนั่นน่ะเห็นไหมไอ้เหี้ยเล่นเขาเล่นนั่น
พี่เกอร์พี่เกอร์พี่เกอร์เอาดิพี่เกอร์วัดมาดิพี่เกอร์วัดดิโอ้ โอ้ขอโทษทีเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอเดนาไปไหนวะ
โอ้พี่เกอร์ปวดฟันปะวะเนี่ย A E I O U อ่ะ A E I O U จัด เยอะซาวเยอะซาวเยอะซาว มาดิมาดิพี่เพื่อนดิมาดิมาดิเฮ้ยเพื่อนไอ้คีดีนี่เอาอีคีดีเอาอีคีดีสวยสวยเอาคีดีเลย ตัวนี้มันโง่ตัวนี้หยิบเงินเขาด้วยตัวนี้คีดีอ่ะลายมันเต็มหลังด้วยพี่
ต้องเสือกต้องเสือกไป
เว้ยหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งบ้าน
มึงจะหนีทำที่อะไรเมื่อกี้
ควายมันทุบที่อ่ะกูหนีไม่ได้โตน
เรื่องเรื่องพูดมาเถอะเรียกลงคาเนี่ย
ตาละสองตาละสองครับ
สร้างกระแส
เฮ้ยเอเดนา
ห้าร้อย
ออกสื่อพูดเยอะๆนะพูดเยอะๆ
เดิมพันห้าร้อย
คานกระตีนมา
ควายบิดเงินบิดเงินเหี้ยบิดเงิน
เงินแม่มึงนะแต่
เดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบ
แม่ไม่มีที่จะ
เอเดอาร์ว่ะหลุดเดียวไม่ได้โดน
ไม่ไหวเลยเหี้ย
เดี๋ยวกูตบหน้าให้
ดู
เจอเพื่อนจอน
สังขารด้วยดูสังขารด้วยนี่หน้าเหี้ย
เออมันเจอเพื่อนจอมเพื่อนจอม
เจอเพื่อนจอนกูไปสัตว์เจอเพื่อนจอน
ได้หมดหรอกไม่สนใจหรอกคุยแล้วไปเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับตีน
เพื่อนจอนกูท้าดวลปืนเหี้ยหลังยิงเลย
เกี่ยวกับตีนมาเกี่ยวกับตีน
เออไอ้สัตว์คาร์บอยนะคาร์บอยอย่าเพิ่งเดียวอย่าเพิ่งเดียว
เลือกเลือกยาอ่อนก่อนไอ้เหี้ย
เอเดอาร์ไม่ตายวะ
มึงก็อยู่กับตัวแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เมื่อไหร่เอเดน่าจะแตกนะ
เดียว
เดี๋ยวว่าจะเออาร์เลยเอสบวกยังไม่ตายเลยไอ้ที่
เฮ้ย
เวลาหน้าหีจีนหน่อยหน้าหีอ้วนโตโมลายล้นพ่อเนี่ย
แตก
ปิดมาแล้วก็ปิดมา
เป็นอะไร
เด็กน้อยเลยเด็กน้อยเสียไม่
ไอ้หน้าหีมึงทำตรงลายล้นหรือตบให้ลายหล่นหรอกหน้าหีเป็นที่อะไรมึงจะแอคชั่นคืออะไรวะกูถามจริงเนี่ย
กี่นาทีแล้ววะคนดู
นั่งกดเกม
เชียเอเดอาร์เล่นเล่นเพลินจัดอะยี่สิบสี่นาทีแล้วขอสักสามสิบนาทีไป
เขามีเด็กเขามีเด็ก
โอ้
มึงเก่งจริงทักมาเลยมึงเก่งจริงทักมาเลย
โอ้ยเด็ด
เก่งจริงทักมาเลย เปิดน้ำลายไอ้หน้าหยีคอแค่นี้คอกูแห้งพอแล้วไอ้
ไปครับกำลังโคตรมันอะนัวจัดอะ
อยากที่อะไรมึงอยากเจออะไรมึงทักมาเลย
ไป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 
เออเอาดิเอาดิ
มาดิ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 ทักมาดิ
การนะกูแชร์ลงกลุ่มตาคนตาบอดนะ
มาดิ
บอกให้ถ้ามึงไม่มา
อะไรแชร์เขาแชร์เข้ากลุ่มคนตาบอด
มาดิมาดิมามามึงทักเฟซมามึงทักเฟซมามามึงทักเฟซมา
มา
มึงส่งมา
โดน
มึงส่งมามึงส่งมามึงส่งมาสับทักเฟซมามามาเฟซมามึงทักมา
เฟซกูชื่อกินทีง่ายๆเลยมึงไม่ต้องมานั่งเหี้ยหรอกไม่ต้องทักมาหรอกเหี้ยไม่ฆ่าไม่ฆ่ามึง
หวยมึงไม่ทักมามึงเป็นเหี้ย
ให้กูทักไปมึงเหี้ยอะไรมึง
ฟอร์ม
กลัว
เยอะเยอะเยอะ
มึงจำมึงฟังเว้ยพาเลทเงินเยอะไอ้หน้าหิวคนติดโลยังยิงเลยแล้วบอก
กู
เยอะจะบิดเงินสองร้อย
ทำทรงมันเยอะติดเงินสองร้อย
เออมึงดูดิไม่มึงฟัง
เยอะจะบิดเงินสองร้อย
มึงทำ
กูมีสลีปกูให้มันไปแล้ว
เขา เกลียดมึงทำเซิร์ฟวะจริง
เออว่าประวัติเสียประวัติเสียแล้วประวัติเสียแล้ว
กูหน่อย
ประวัติเสียแล้ว
เขาเกลียดมึงทางเซิร์ฟ
เออเล่นยังไงแพ้ยี่สิบตาไป
เออไอ้เหี้ย
ประวัติประวัติมันเสียแล้วเสียเขาไม่เขาไม่เขาไม่นับถือเหมือนกันแล้ว
มึงมึงกับกู
เรื่องของมึงมันตลกไอ้เหี้ยใครอยากใครอยากเจอก็มาดิกูไม่ได้มานั่งให้ใครนับถือกูต้องบอกมึงเหรอ
อืมมันด่ากันเลื้อน
ขอแค่อย่างเดียวขอแค่อย่างเดียวไอ้เหี้ยไม่ต้องไม่ใช่มาลาม
เอาไหมเอาไหมสามร้อยไหมสามร้อย
เริ่มลาม
สามมามามาสามสามร้อยเล่น
แล้วไหนบอกเงินเอาที่นะ
สลับ
ตบแต่มึงมาถามมึงที่ไม่ใช่เหรอสัตว์ดีแต่ปากหน้าหีดีแต่ปาก
เออไม่ไหวแล้ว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 
เจ้าอ้วนเสียงมายังสาดเลยควายควายไม้โอ่งเหี้ยเนี่ย
อะไรแล้ววะ
เออเอาไปเนี่ยกูอยากไปหามึงเนี่ยกูเห็นมึงเก่งจังเลยนัดกูนึกว่ามึงเขามาโอซีเนี่ยกูอยากเจอมึงว่าง
เออเจอเพื่อนกูบ้าเพื่อนกูอยู่เพชรบุรีด้วยกันเนี่ยเพชรบุรี
กูอยากเลยเออกูอยู่กูอยู่กรุงเทพไปดิกู
เออมาครึ่งทาง
ไม่ได้คนต่างจังหวัดเหมือนมึงเลยไอ้เหี้ยอ้วน
เออครึ่งทาง
เออ
เออกูคนกรุงเทพไปเลยกูคนกรุงเทพไปเลยไอ้เหี้ย
เจอดิเจอเพื่อนกูแล้ว
เดี๋ยวไปชั้นห้าแดงๆ
ไม่ต้องรอคนละครึ่งทางกับกูไหมวันพรุ่งนี้เลยเอาไหมเดี๋ยวกูไปครึ่งทางว่าไงพรุ่งนี้เลยไหม
เอ้ยเชี่ยมีแต่พวกนักเลงกันวะ
ทางเลยไหมเอาแค่นี้ ไม่มึงเงียบไหมอ่ะเฮ้ย แต่กินทีไปไม่ได้อีกไม่มีแม่ตามมาไปได้ไง แม่แม่ไปไกล
อื้อหือ ประมาณนี้ก็ดูพยายามที่จะล่อไอ้อ่าไม่ล่อไม่ได้สักทีเลยโอ้โหก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมบอกเลยว่าเมมมากตั้งใจเล่นมากบอกเลยว่าบอกเลยว่า ยิงโหดมากบอกเลยเป็นเดี๋ยวแบ่งเป็นสอง อี พี นะสาม อี พี หนึ่งแล้วก็ เอส เอส อาร์ อี พี หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมบ๊ายบาย